นนท์คุณอย่าทำแบบนี้เลย ฉันทำผิดอะไร อย่าไป นนท์คะ คุณอยู่ที่นี่เถอะ เพราะว่าฉันจะไปเอง
นุ่นอย่าไปเลย ผมขอร้อง
เปลี่ยนผู้ตามให้เป็นผู้นำด้วย White Snail Serum เซรั่มหอยทากขายดีเกาหลีแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าดีๆ ที่คนเกาหลีแนะนำ มีขายแล้วที่เซเว่น